ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นริน วันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ แปด ฟัน แปดศูนย์ ชุด สาม ตัว สี่ แปด ศูนย์ เจาะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า แปดหนึ่ง แปดสาม และ แปดสี่ ชุด สาม ตัว ศูนย์ ห้า สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ